ช่วง Travel
เมืองเกียวโตเมืองหลวงในอดีตของประเทศญี่ปุ่น ที่แห่งนี้มีเมืองสวยในหุบเขาชื่อว่า Arashiyama และสะพานโทเซ็ตสึเคียว ถือเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมือง และเดินทางไปเที่ยวกันต่อที่เมือง Osaka เมืองแห่งความทันสมัยและเป็นศูนย์กลางการค้า รวมถึงเป็นอีกเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่าง Universal Studio Japan สวนสนุกประจำเมือง Osaka ค่ะ
นี่คือรายการซังซิซามูไรเจแป
นี่คือรายการไดสกิซามูไร Japan เช้านี้นะคะอากาศสดใสมากเลยพร้อมนะคะ
น
เราก็พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปรับภารกิจของเราในวันนี้คืออะไรคะ
โอเควันนี้ mission นี้นะครับ
mission ของเราในวันนี้
มีอะไรบ้างน้ะ
วันนี ไป เกียวโต
อ๋อ
ไปเกียวโต
Arashiyama
อามาใช่ค่ะเกียวโต
อยู่ที่เกียวโตใช่ไหมคะ แล้วก็อันต่อไปจะไปคิโยมิซู
เดระเกียวมิสเดระ
โอ้ค่ะ
เกียวมิสึเดระ
และเราก็จะไปฮันคิว shopping store ว้าไปช้อป
ช้อปปิ้งซอ
ใช
ปิ้งเย้ค่ะ
่ ครับ
แล้วก็สุดท้ายเราจะไปแกนฟอนโอซาก้า
แกนฟอนโอซาก้า
ใช่ครับ
และเราจะไป
ก็คือ
USA
USJ
ซาสตูดิโอ
University เย้ Universal ค่ะ
แล้วก็วันนี้อยู่ที่
แล้วเราไปเกียวโตใช่ไหมคะ
ฮันคิว pass ใช่ครับ
จำได้ไหมครั้งที่แล้วที่เราบอกว่า
2 วันเดส 2 days pass
อันนี้มันเป็น two day pass ใช่ไหมคะแล้วเราใช้ครั้งที่แล้วไป 1 วันเนาะตอนนี้ก็เหลือ
ใช่เหลืออีกหนึ่ง
1 วัน
ใช่
วัน
สำหรับเดินทางไปเกียวโตค่
ครับ โอเค
ตัวนี้
ะ
ครับ
เลยตัวสีแดงนะคะ
โอเคไหม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถบัสแล้วนะคะเมื่อกี้เราขึ้นรถ ที่สถานีอาริมะ
อาริมะโอนเซ็น Station
ใช่นะคะขึ้นตรงนั้นเป็นแบบเหมือนต้นสายนะคะแล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปที่โตเกียว
เกียวโต
เกียวโต <laughs> เรากำลังจะเดินทางไปที่เกียวโตนะคะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่าตั๋วราคา
1,370 เยน
ค่ะ
หลังจากลงรถบัสที่สถานีอูเมดะเมือง Osaka เรียบร้อยแล้ว เราต่อรถไฟฮันคิวไป Arashiyama Station เมืองเกียวโตค่ะ
มาถึงแล้วค่ะตอนนี้
อาราชิยาม่าฮันคิวอาราชิยาม่า station
ฮันคิวอาราชิยาม่า Station ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันในเมืองอาซาฮิยาม่าก่อนนะคะไป
อาราชิยาม่า
ไปแล้วค่ะอาราชิยาม่าไปเลยค่ะ คือตรงนี้นะคะเป็นแผนที่โดยรวมของ Arashiyama area เนาะเราอะอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะไปไหนพี่พลอย
สะพานเมื่อกี้นะคะที่เราผ่านมาสวยๆเมื่อกี้เนาะแต่ว่าที่เมืองนี้เราได้ยินมาว่ามันมีสะพานหนึ่งที่แบบมีชื่อเสียงมากๆ
ใช
เป็น่สะพานไม้นะคะเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันมันชื่อว่าสะพาน
สะพานโทเก็ตสึเคียวตรงนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้โอเคอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆไป
ไปเลย
นี่นะคะข้างหลังเราก็เป็นสะพาน
โทเก็ตสึเคียวค่ะ
นะคะเป็นสะพานที่มีชื่อเสียงมากเลยเรามาถึงตรงนี้นะคะเราก็เลยจะอยากถ่ายรูปเอาเฟซด้วยซามูไรไวไฟ
ซามูไร Wi-Fi คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานโตเกตสึเคียวแล้วนะ สะพานนี้เก่าแก่มากๆเลย พวกเราไปทำ research มา เขาบอกว่าสะพานนี้สร้างขึ้นในตั้งแต่สมัยเฮอันนะคุณผู้ชม เมื่อสัก 400-500 กว่าปีมาแล้วล่ะ แล้วก็คือมันยังอยู่ได้เป็นถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่าเขาทำการ renovate อะเมื่อตอนปีคริสตศักราช 1930 นะคะ ประมาณนั้น ภูเขาเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะตรงแถบเนี้ยจะกลายเป็นสีชมพูช่วงฤดูใบไม้ผลิอ่ะเพราะว่าตรงนี้เขาปลูกด้วยต้นซากุระหมดเลย
คุณผู้ชมก็สามารถมาเที่ยวได้นะเลือกชมว่าเรามาอยากมาดูดอกไม้อะไรเราก็มาตอนช่วงฤดูกาลนั้นนะคะ
ใช่
สะพานโทเซสึเคียวถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Arashiyama สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อสมัยเฮอันหรือพันกว่าปีมาแล้ว เป็นสะพานไม้ยาวกว่า 500 เมตร ข้ามแม่น้ำโฮสึ ด้านหลังมีภูเขา Arashiyama เป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็มาเจอเป็นแบบเหมือนรถคลาสสิกนะคะอยู่ที่เมืองอาชา
ใช่ Arashiyama
ใช่แล้วเขาก็จะพาเหมือนเราทัวร์รอบๆเมืองนะคะแล้วก็
ใช่
วันนี้นะคะคนขับของเราชื่อคุณยูโตซังสวัสดีค่ะ こんにちは
ยูโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
よろしくお願いします
ขอบคุณครับ
ไปกันเลย
Okay.
ไทยอ่ะ
โอเค
ไปเลยบาย
บา ย
พี่เขาผอมแต่
แต่เขาแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงอ่ะ
นั่นคือกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยนะ นี่นะคะใช้เวลาประมาณ 12 นาทีนะคะต่อรอบ
ใช่
Okay, this is Studio Kokoro.
อ๋อเราสามารถแต่งตัวเหมือนเขาได้ผู้หญิงคนนี้เนาะ
ว้า
It's Michael.
ว
เขาเรียกว่า ไมโก
very nice อ๋อไมโก
ใช่
Yes.
เหมือนเป็นนักเรียนเกชาอย่างนี้ป่ะ
เกชารุ่นน้องอะไร
ใช่ใช่ อันนี้อ่ะเป็นตึกของ company เขาเนาะเป็นตึกของบริษัทรถลาก
Yeah. It's called Ebisuya.
ชื่อว่าเอบิซุยะ
Yeah.
อ๋อ นี่นี่นี่บิสุยะ
And this is old type of rickshaw.
こんに ちは
อันนี้เป็นรถแบบขนาดสมัยเก่าป่ะ
อ๋อ original อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
original เขาจะถ่ายรูปให้เราเนาะมันเป็นจุดฮิตเขาจะเปิดหลังคาเพื่อถ่ายรูป
The bridge.
โอ
เป็นจุดถ่ายรูปที่ 2นะคะ
้ คือเขาจะถ่ายรูปเรากับสะพานนะคะคุณผู้ ชม
Okay, be careful. Hey,
เคถึงแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
this is the end of the tour. Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
<laughs> Thank you very much.
<laughs>
คุณว่าอะไรนะโอกินี
โอกินี่
おおきに。 <laughs>
มีของฝากด้วยคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องมาขึ้นกับคุณยูโตะนะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
Stickers.
นี่เราได้ของที่ระลึกมาด้วย
ใช่
เป็นสติกเกอร์เหรอคะโอ้น่ารักอ่ะ
นี่ ก็คุณผู้ชมคะ ถ้ามาที่นี่นะ Arashiyama ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเหนื่อยยังไงอะไรอย่างเงี้ย อยากชมวิว สบายๆ ชิลๆ ก็มาขึ้นรถลากได้นะคะ รถลากโบราณ
หรือว่ามาเข้ามาดูรายละเอียดนะได้ที่เว็บไซต์ samuraijapan.tv
samuraijapan.tv
หลังจากเราขึ้นรถลากกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินเล่นในเมืองแล้วกัน
ใช่ นิดนึง
เฮ้ยกุ้ง
ว้า
ใครอะ
คุโนะคุโนะ
โอกาโดซัง
อ่ะถึงแล
อันเทีย้
ว
ร้านนี้เหรอคะเราพามาทานอาหารกลางวันที่นี่
โชโทฟูใช่ไห่ม
อ๋อที่นี
เย
โอเค let's go ข้างใน
้
จ้ามาแล้ว
นี่ค่ะมาแล้ว เมนูอาหารกลางวันของเราพร้อมแล้วนะคะ
ชื่อเซนชิงโกเซน
ชินโกเซน เซนชินโกเซน
นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเมนอาหารหลักของอาหารชุดนี้เนี่ยก็คือนี่เป็น
โทฟู
เต้าหู
เต้าหู้นะคะ
้
healthy
<laughs> เป็นอาหารที่แบบเหมือนสุขภาพดีสุดๆเลยนะคะ
ผู้หญิงชอบชอบ
ผู้หญิงญี่ปุ่นชอบกินเต้าหู้มาก
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่านะคะที่เมืองนี้เนี่ยเขามีชื่อเสียงเรื่องเต้าหู้ใช่ไหมคะถ้ามาถึงเมืองเกียวโตคนส่วนใหญ่ก็จะแบบเต้าหู้เต้าหู้ไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับโทฟูนะครับ
มาลองดูนะว่าเต้าหู้ของที่นี่นะคะรสชาติจะเป็นยังไง ถ้ามาถึงก็มาลอง
ใช่ไม่น่าล่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมาที่เมือง
Arashiyama
นะคะก็
ชื่อร้านชื่อเบงเก
เบงเคค่ะ
มาลองเมนูนี้ได้นะคะแล้วก็มาลองชิมเต้าหู้แบบต้นตำรับที่นี่ได้นะคะหรือว่ามาดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ samuraijapan.tv
ใช่ ซามูไรแจแปน .tv
ทอนเช็ค
อิ่มแล้
ไอ้อิ่มเลยอิ่ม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 
วตอนนี้นะคะ
โอ้โอ้โอ้
มีแรงไปเที่ยวต่อแล้ว
โอเคじゃあพบกันที่คิโยมิズวัดคิโยมิズ
โอ้
อ๋อ
ผมจะไปที่นี่
โอเค
โอเคค่ะ
ผมจะไป
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะ
โอเค
เจอกันที่บ๊ายบาย
คะ บ๊ายบา
บ๊ายบายป่ะ
ย เราไปเดินดูแล้วกันว่าที่เมืองนี้เขามีอะไรเที่ยวอีกเนาะเพราะว่าได้ยินมาว่ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะนะ
อ๋อ โอเค
มีจุดที่ต้องไปโอเคงั้นเดินไป
โอเค ไปกันเลย
นี่
ค่ะติดตามแฟนเพจรายการ Daisuki Samurai Japan และอัปเดตการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ที่เว็บไซต์ samuraijapan.tv และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกด Subscribe ที่ลิงก์นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ